และมีประเด็นเรื่องเจ้าหนี้มีอีกหลายประเด็นมาฝากกันเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
The Line สุขุมวิท101 คอนโดพร้อมอยู่เพดานสูงใกล้ BTS กับแคมเปญพิเศษแสนสิริผ่อนให้ฟรี 24 เดือน ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนและส่วนกลาง 2 ปี พิเศษสำหรับแฟนข่าว Nation TV เมื่อ add ไลน์แอดแล้วตามด้วย The Line คอนโดรับส่วนลดเพิ่มทันที 20,000 บาททุกยูนิต
Central.co.th 6 Birthday Sale 19-28 พฤษภาคม 2563 ยกโปรดีเสิร์ฟถึงบ้านสูงสุด 80% พร้อมโค้ดลดเพิ่มถึง 15%ชำระผ่านบัตรเครดิต Central The One ลดเพิ่มสูงสุด 1,000 บาท พิเศษเฉพาะ 22 พฤษภาคม 2563 Kiehl's ลด 15%ทุกไอเทม พร้อมรับของขวัญเพิ่มฟรี เมื่อช็อปครบตามเงื่อนไข บริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน ชำระเงินก็ง่ายได้หลายช่องทางช็อปเลย Central.